ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับเมื่อวันที่2พี่น้อง2มกราคม2568เลขรัฐบาลไทยออกพี่น้อง730 209ครับเลขล่างก็ออก51เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ2มกราคม2568รัฐบาลไทยเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด3กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับ8กับบ่มา3กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเก่า นะครับ ครับงวดนี้เซียนหนองคายว่าขอแก้มือไว้สั่นพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้มาตัวใดนะครับ ครับ โค้งสุดท้ายพี่น้อง ครับรัฐบาลไทยเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง4 กับ 9ได้พี่น้องเด้อ4 กับ 9เน้นที่ 9พี่น้อง ครับพอแต้มก็ได้จับเต็มที่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ สี่หางอย่างละ4หางพี่น้อง ครับหลัก4พี่น้อง40 43 45 47นะครับ หลักเก้าพี่น้อง 90 93 95 97ครับเพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ครับหลัก4 40 47หลัก9 93 95นะครับ นะครับ มันว่ากลับตัวด้วยพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม